สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วนะเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนมีไม้สวยๆไม้เทพๆทุกต้นเลยนะจ๊ะ ทุกกระถางเลยจ้ะ ตั้งแต่ราคาเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยบาท ยันสองร้อยบาทเลยนะจ๊ะ ดูกันให้จบคลิปนะจ๊ะ เรามีบอนสวยๆทุกต้นเลยจ้ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ บ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้ะ ถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยเนาะ จะได้สะดวกในการพูดคุยกันจ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะ แต่ตอนนี้ของหมดแล้วจ้ะ แต่ก็สั่งมาจ้ะ ทางสวนเรามีต้องเตรียมหาให้ลูกค้าให้ได้จ้ะ ถึงบางครั้งอาจจะช้าหน่อยนึงนะจ๊ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็บอกค่าจัดส่งกันก่อนเนาะ ค่าจัดส่งเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ แบบเหมาๆเลยจ้ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าโอนก็หกสิบบาทจ้ะ ก่อนจะเจอบอนสีสวยๆก็ฝากเหมือนเดิมจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ เรามาเจอบอนสีสวยๆต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า กระถางที่หนึ่งนะจ๊ะ โชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะ โชคสิบห้าชั้นสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ไม้หายากตัวหนึ่งเลยนะจ๊ะ หากันแบบนี้ยากมากเลยเนาะ กว่าจะทำออกมาได้สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่หมุนให้ดูอย่างนี้เลยเนาะ หมุนให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ สวยทุกใบเลยจ้ะ โชคสิบห้าชั้นจ้ะ ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สองร้อยบาทจ้ะ สวยๆด่างเทพๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่หนึ่งนะจ๊ะ กระถางที่สองจ้ะ ยังอยู่กับโชคสิบห้าชั้นอยู่นะจ๊ะ หมุนให้ดูรอบๆอย่างนี้เลยจ้ะ ดูความสวยของเขาเนาะ กระถางที่สองนะจ๊ะ โชคสิบห้าชั้นจ้ะ ในราคาหนึ่งสองร้อยบาทจ้ะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สองจ้ะ กระถางที่สามนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ ฟอร์มใหญ่มาก ใหญ่มากเลยจ้ะ ฟอร์มกอ โอ้โห เหมือนว่าจะมีสองต้นนะจ๊ะ กระถางนี้จะมีสองต้นนะจ๊ะ เราจะไม่แยกออกเนาะ จะไม่แยกออก จะให้ลูกค้าไปหมดเลยจ้ะ กระถางที่สามนะจ๊ะ โอ้โห สวยมากเลยจ้ะ โชคสิบห้าชั้น กระถางที่สามนะจ๊ะ กระถางที่สี่จ้ะกระถางที่สี่ ยังอยู่กับโชคสิบห้าชั้นอยู่นะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทจ้ะ โอ้โหเขามีหลายสีมากเลยเนาะความด่างของเขานะจ๊ะ มีขาวมีชมพูมีม่วงมีเหลืองจ้ะ มาครบเลยเนาะมาครบจ้ะความสวยนี่ดูหลอดใหม่เนาะหลอดใหม่ สวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่สี่จ้ะโชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะ กระถางที่ห้านะจ๊ะยังอยู่กับโชคสิบห้าชั้นอยู่นะจ๊ะ ดูความสวยของเขาเนาะดูความสวยนี่ โอ้โห สวยจริงๆจ้ะแล้วใบหนานะจ๊ะแข็งแรง ไปเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายจ้ะไม่มีช้ำน้ำไม่ต้องกลัวเลยเนาะแข็งแรงจริงๆจ้ะแล้วใบยังหนาจ้ะใบหนาจริงๆจ้ะ กระถางที่ห้านะจ๊ะโชคสิบห้าชั้นจ้ะ ในราคาสองร้อยบาทเนาะ กระถางที่ หกนะจ๊ะกระถางที่หก ยังอยู่กับโชคสิบห้าชั้นอยู่เนาะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ สวยจริงๆโอ้โห จะสวยอะไรได้ขนาดนี้เนาะผ่าออกมาไม่เสียใจเลยจ้ะผ่าได้สวยมากเลยเนาะ สวยจริงๆจ้ะโชคสิบห้าชั้นกระถางที่หกนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทจ้ะ กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะ สัตตะบงกฎนะจ๊ะสัตตะบงกฎเป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่ทำออกมายากมากเลยจ้ะ ทำออกมาแล้วเขาจะด่างน้อยมากเลยเนาะผ่านี่สัก สิบชิ้นนี่จะได้ด่างสักสามชิ้นจ้ะ สัตตะบงกฎนะจ๊ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะสัตตะบงกฎจ้ะ กระถางที่เจ็ดเนาะ กระถางที่แปดยังอยู่กับสัตตะบงกฎอยู่เนาะดูด่างนะจ๊ะรับประกันจ้ะว่าด่างแน่นอนจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูความด่างของเขาเนาะ กระถางที่แปดนะจ๊ะสัตตะบงกฎนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยมากเลยจ้ะกระถางที่แปดนะจ๊ะ ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่เก้านะจ๊ะอยู่กับฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักแทงนะจ๊ะ ดูหน้าความด่างของเขาเนาะสีเหลืองจ้ะเหลืองแล้วก็ขาวนี่สวยอย่างนี้เลยจ้ะสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะฤดูรักแทงนะจ๊ะกระถางที่เก้าจ้ะในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สิบจ้ะ นี่โชคสิบห้าชั้นนะจ๊ะกระถางนี้จะต้นเล็กกับเขาเนาะจะเล็กกับพี่กับน้อง แต่ความด่างเขาไม่ ไม่ไม่แตกต่างกันเนาะความสวยไม่แตกต่างกันจ้ะไม่ยอมแพ้กันเนาะ ในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสองร้อยบาทจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยจ้ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะ กระถางที่สิบนะจ๊ะ กระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางที่สิบเอ็ดสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เขามีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะ โอ้สวยจ้ะ ด่างทุกใบเนาะนี่ยุ่มเขาหากันอย่างนี้เนาะหลวงตาเมืองในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะกระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางที่สิบสองนะจ๊ะ เขามีชื่อว่า อมรรัตนโกสินทร์นะจ๊ะอมรรัตนโกสินทร์จ้ะ เปิดด่างมาแล้วเนาะนี่ใบนี้เปิดด่างมาแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างจ้ะด่างแน่นอนนะจ๊ะอมรรัตนโกสินทร์จ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สิบสามจ้ะยังอยู่กับอมรรัตนโกสินทร์อยู่นะจ๊ะ ด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยด่างแน่นอนนี่เปิดด่างมาแล้วนะจ๊ะ กระถางที่สิบสามจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สิบสี่จ้ะ ราศีสิงห์เนาะ อี พี นี้เหลือแค่สองกระถางนะจ๊ะเหลือแค่สองกระถางจ้ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะด่างแน่นอนเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะกระถางที่สิบสี่จ้ะราศีสิงห์นะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สิบห้าจ้ะสิบห้าโอ้ราศีสิงห์กระถางนี้ดูความด่างของเขานะจ๊ะให้ดูที่แข้งก่อนเนาะ แข้งเขาเปิดด่างมาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะราศีสิงห์จ้ะกระถางที่สิบห้าจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่สิบหกจ้ะ กระถางที่สิบหกเดี๋ยวแม่คนมือบอนดูป้ายก่อนจ้ะ ฤดูรักแทงนะจ๊ะฤดูรักจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างจ้ะไม่ต้องกลัวเนาะ นี่ด่างจะเปิดด่างมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ สิบหกนะจ๊ะ ฤดูรักนะจ๊ะ กระถางที่สิบเจ็ดจ้ะมีกระถางเดียวเนาะ แก้วประพาสนะจ๊ะไม้หน้าเข้มๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ให้ดูความเข้มของหน้าเนาะถ้าใครชอบหน้าเข้มๆต้องกระถางนี้เลยจ้ะ แก้วประพาสนะจ๊ะกระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ช่วงนี้บ้านคนมือบอนเขามี เขามีอะไรเนาะโปรโมชั่นจ้ะสามร้อยบาทต่อหนึ่งสิทธิ์นะจ๊ะรับบอนสีฟรีจ้ะ กระถางที่สิบแปดจ้ะกระถางที่สิบแปดฤดูรักนะจ๊ะ โอ้โหดูหน้าเดี๋ยวให้ดูใบนี้ก่อนแล้วให้หับกลับมาดูใบนี้จ้านี่สวยไหมจ๊ะ สวยจ้ะ ด่างสวยๆสีมาสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะฤดูรักจ้ะ กระถางที่สิบเก้านะจ๊ะ ฤดูรักอีกหนึ่งกระถางเนาะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ความสวยเขาไม่ต้องกลัวนะจ๊ะฤดูรักนี่สวยแน่นอนจ้ะ สวยแล้วด่าง กระถางที่สิบเก้านะจ๊ะฤดูรักจ้ะ กระถางที่ยี่สิบนะจ๊ะอภิมหึมามหาเศรษฐีจ้ะ อี พี นี้เหลือแค่สองหรือสามต้นเท่านั้นนะจ๊ะ อภิมหึมามหาเศรษฐีจ้ะโอ้ดูนี่สวยๆนี่เลยจ้า เมื่อกี้แม่คนมือบอนยังพูดไม่จบเนาะซื้อครบสามร้อยบาทสามร้อยบาทรับหนึ่งสิทธิ์นะจ๊ะปีใหม่เราจะมีจับคูปองแจกบอนสีฟรีนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะนี่อภิมหึมามหาเศรษฐีนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะใหญ่ๆอันนี้ที่มันดำๆไม่ใช่อะไรเนาะเอมันหยดใส่กันจ้ะ น้ำกระถางหยดใส่กัน กระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะอภิมหึมามหาเศรษฐีนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะโอ้โหกระถางนี้ใหญ่จ้ะ ใหญ่กว่าพี่กับน้องเนาะแล้วก็สวยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ อภิมหึมามหาเศรษฐีจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ตลอดเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆครับ ทุกๆสามร้อยบาท จะได้หนึ่งคูปองโดยอัตโนมัตินะครับ ไว้ลุ้นของขวัญปีใหม่สิ้นปีกันนะครับ แล้วผมก็จะมาจับฉลาก แจกของขวัญปีใหม่กันครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
กระถางที่ยี่สิบสามจ้ะศิลาหุ้มทองนะจ๊ะศิลาหุ้มทอง หน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสาม แล้วไม่ต้องกลัวว่าทองไม่มานะจ๊ะมาแล้วจ้ะทองมาแล้วเนาะเหลืองมาสวยเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสามจ้ะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะ ฤดูรักอีกหนึ่งกระถางที่สวยๆเทพๆอย่างนี้เลยเนาะสวยเทพๆอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูนะโอ้โห แม่คุณเอ้ยจะจะด่างอะไรได้มากมายขนาดนี้จ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ฤดูรักเขาแผงมาได้สวยมากเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ให้บาสคนมือบอนเขาดูชื่อให้จ้ะ
มันแข็ง
มะมะนีสัตบันแผลงนะจ๊ะโอ้โหเขาแผลงได้สวยอย่างเงี้ยเลยจ้ะสวยจริงๆเนาะแผลงได้สวยจ้ะ ถ้า อี พี นี้ไม่ออกแม่คนมือบอนจะแอบขโมยเก็บนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ มะนีสัตบันจ้ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ
มัน
มะนีสัตบันนะจ๊ะโอ้โหแผลงได้สวยจริงๆแม่คุณเอ้ยสวยมากๆเลยเนาะ โอ้โหนี่ฮาร์ปเนาะฮาร์ปทั้งสามใบเลยนะจ๊ะด่างฮาร์ปอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะมะนีสัตบันแผลงนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ กระถางนี้ มองดูแล้วแม่คนมือบอนว่าจะเป็น เป็นณเมืองนนท์แน่นอนจ้ะณเมืองนนท์แผลงแน่นอนจ้ะกระถางนี้ ดูความสวยของเขาเนาะให้ดูความสวยนะ
ฤดูรัก ฤดูรักฤดูรักแผง
โอ้ บาสคนมือบอนเขาว่าไม่ใช่แม่ฤดูรักจ้ะฤดูรักแผงโอ้โห แม่คุณเอ้ยแผงได้สวยมากเลยจ้ะ สวยจริงๆนะจ๊ะสวยจริงๆจ้ะนี่ให้ดูความสวยเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะฤดูรักแผงนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบแปดจ้ะกระถางนี้มีโฉนดเนาะเดี๋ยวแม่คนมือบอนอ่านก่อนจ้ะ ม
รัศมี
ณีลักษมีจ้ะมณีลักษมีกระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะโอ้โหสวยจริงๆจ้ะนี่นี่ให้ดูจ้ะหมุนให้ดูจ้ะให้ดูให้ ให้รอบกระถางเลยเนาะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ มณีลักษมีจ้ะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะโอ้โห เดี๋ยวแม่คนมือบอนมีอะไรจะโชว์เดี๋ยวดูก่อนฤดูรักนะจ๊ะฤดูรักเขาแพงจ้ะ โหสวยจริงๆแม่คุณเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คนมือบอนจะให้ดูใบนี้เนาะจะให้ดูมุมไหนดีเนาะ เป็นหลอดนะจ๊ะเหลืองอย่างเงี้ยเลยเนาะนี่เหลืองอย่างเงี้ยเลยจ้ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยเนาะหมุนให้ดูอย่างเงี้ยเลยจ้ะฤดูรักนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สามสิบนะจ๊ะ เทวาสุวรรณนะจ๊ะ ไม่ทันอ่านป้ายเลยเนาะบ้านคนมือบอนเขาจำได้เขาบอกเลยจ้าว่าเทวาสุวรรณนะจ๊ะ เป็นไม้ที่แข็งแรงจ้ะไม้ใบหนาจ้ะไม้ไม้หนาแข็งแรงไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะว่าไปเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายจ้ะ เทวาสุวรรณนะจ๊ะกระถางที่สามสิบนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะเดี๋ยวดูโฉนดก่อนเนาะฤดูรักนะจ๊ะฤดูรัก โอ้โห อี พี นี้ได้มามีแต่ฤดูรักแผลงเนาะ บ้านคนมือบอนว่าใหม่ๆว่าจะให้เก็บเนาะเก็บไม่ไหวจะไม่มีตู้ใส่จ้ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะฤดูรักนะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะโอ้โหสวยจริงๆกระถางนี้ณเมืองนนท์จ้ะณเมืองนนท์ โอ้โหแผลงได้สวยมากเลยเนาะ ให้ดูใบอย่างนี้เลยเนาะณเมืองนนท์สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะ เขาแผลงได้สวยมากเลยเนาะนี่ให้ดูหน้าใบล่าสุดนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสามจ้ะ ดูสีสันก็แปลกๆเนาะกระถางนี้จ้ะแปลกๆหลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองเขาแผลงออกมาได้สวยมากเลยเนาะให้ดูใบนี้เนาะนี่ใบนี้สวยจริงๆจ้ะ อยากจะดูจังเลยอยากจะลุ้นว่าเขาจะหน้าตาเขาจะไปแบบไหนเนาะหลวงตาเมืองนะจ๊ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะกระถางที่สามสิบสามเนาะ กระถางที่สามสิบสี่จ้ะ โฉนดไม่มีไม่รู้ชื่ออะไร แต่แม่คนมือบอนว่าจะเป็นมณีสัตบันนะจ๊ะเป็นมณีสัตบันแน่นอนจ้ะ อันนี้หน้าดังเดิมนะจ๊ะไม่ใช่หน้าแผลงเนาะหน้าดังเดิมด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ มณีสัตบันจ้ะกระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้าจ้ะโอ้โหให้ดูจ้ะ เนี่ยหน้าดังเดิมเขาเป็นแบบนี้เนาะมณีสัตบันนะจ๊ะ โอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยโอ้ยสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สามสิบห้านะนะจ๊ะมณีสัตบันจ้ะ กระถางที่สามสิบหกจ้ะนี่โอ้โหใหญ่เนาะกระถางนี้ใหญ่ก็เขาเลยจ้ะ ใหญ่สวยจริงๆเนาะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สามสิบหกนะจ๊ะ มณีสัตบันจ้ะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะ มณีสัตบันจ้ะ ดูความด่างของเขาเนาะความด่างความสวยของเขาจ้ะ ให้ดูรอบเลยเนาะนี่ให้ดูใบนี้นะจ๊ะ ช่วงนี้บาสคนมือบอนมาเป็นตากล้องนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะมณีสัตบันจ้ะ บาสคนมือบอนเป็นตากล้องให้ทุกทีจะเป็นหลานชายเนาะนี่หลานชายไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบแปดจ้ะมณีสัตบันจ้ะ กระถางที่สามสิบแปดนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเก้าจ้ะโอ้โหกระถางนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวยจ้ะทั้งใหญ่ทั้งสวยเนาะนี่นี่ให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูอย่างนี้เนาะความสวยของเขากระถางที่สามสิบเก้าจ้ะโอ้โหสวยจริงๆจ้ะกระถางนี้มณีสัตบันนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบจ้ะนี่มณีสัตบันด่างฮับฮับไปเลยเนาะฮับฮับไปเลยจ้ะสวยจริงๆเนาะกระถางที่สี่สิบนะจ๊ะ มณีสัตบันจ้ะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ เทพอัศราเนาะเทพอัศราถ้าใครชอบบอนกาบบอนแข้งต้องกระถางนี้จ้ะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ มีอยู่แค่สองกระถางเท่านั้นนะจ๊ะแค่สองกระถางเท่านั้นจ้ะ เทพอัศรานะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสองนะจ๊ะ เทพอัศราจ้ะกระถางนี้ด่างสวยมากเลยเนาะสวยมากจ้ะ ด่างขาวด่างเหลืองเนาะกระถางนี้มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองจ้ะ สวยจริงๆเนาะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สี่สิบสองนะจ๊ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สี่สิบสามนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ด่างม่วงอย่างนี้เลยสวยมากเลยจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะณเมืองนนท์จ้ะกระถางที่สี่สิบสามนะจ๊ะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะโอ้โหจะด่างอะไรได้ขนาดนี้เนาะ โอ้ด่างไม่เกรงใจใครเลยเนาะฮาร์ปอย่างนี้เลยจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยมากสวยมากมายเลยจ้ะกระถางที่สี่สิบสี่นะจ๊ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สี่สิบห้าจ้ะ ให้ดูอย่างนี้เลยเนาะว่ามีใบไหนมั่งที่ไม่ด่างเนาะมีใบไหนมั่ง ด่างทุกใบแล้วด่างสวยด้วยนะจ๊ะด่างสวยจ้ะ ด่างม่วงด่างเหลืองอย่างนี้เลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะหมุนให้ดูรอบเลยจ้ะด่างทุกใบจ้ะกระถางที่สี่สิบห้านะจ๊ะณเมืองนนท์จ้ะ กระถางที่สี่สิบหกจ้ะณเมืองนนท์อีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะ อี พี นี้กับ อี พี ก่อนเนาะเปิดกรุณเมืองนนท์จ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆอย่างนี้ หมุนให้รอบเลยจ้ะหมุนให้รอบจ้ะบาสคนมือบอนบอกหมุนหมุนให้ดูความสวยกันจ้ะ กระถางที่สี่สิบหกนะจ๊ะณเมืองนนท์จ้ะ กระถางที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะณเมืองนนท์อีกหนึ่งกระถางจ้ะด่างฮับฮับอย่างนี้เลยเนาะนี่ใบล่าสุดที่เพิ่งกางนะจ๊ะกางได้สวยมากเลยเนาะด่างได้สวยมากเลยใหม่ๆคิดว่าจะไม่ด่างจ้ะด่างนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบแปดจ้ะ กระถางนี้ก็เป็นณเมืองนนท์แผลงนะจ๊ะ แผงเขียวออกมาเลยเนาะแผงเขียว ด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างม่วงเนาะ แล้วหลอดนี่ด่างเหลืองมาแล้วจ้ะหลอดด่างเหลืองมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะณเมืองนนท์นะจ๊ะกระถางที่ สี่สิบแปดจ้ะ กระถางที่สี่สิบเก้าโอ้โหกระถางนี้สวยมากๆจ้ะสวยมากๆเนาะ พื้นเขียวแล้วดูความด่างของเขานะจ๊ะณเมืองนนท์นะจ๊ะถ้าใครไม่มีต้องสะสมต้องเก็บนะจ๊ะณเมืองนนท์เขามีหลายหน้านะจ๊ะเก็บสะสมให้ครบทุกหน้านะจ๊ะ บาสคนมือบอนสรรหามาให้ครบทุกหน้าเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นหน้าดั้งเดิมหน้าแผลงหน้าเหลืองหน้าเขียวมาครบจ้ะ กระถางที่สี่สิบเก้านะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ราศีมังกรจ้ะยังไม่บอกกระถางเนาะแต่บอกให้ดูก่อนว่าเขามี เขาชื่อว่าราศีมังกรนะจ๊ะมีทั้งหมดสองกระถางนะจ๊ะราศีมังกรมีสองกระถางนะจ๊ะให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ แม่คนมือบอนวางไว้ก่อนเนาะ แล้วมีค้างคาวปีกเขียวอีกสองกระถางนะจ๊ะให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะให้ดู หน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สี่กระถางนี้นะจ๊ะสี่กระถางนี้ราศีมังกรสองค้างคาวปีกเขียวสอง บาสเขาบอกว่าให้ขายในราคาสองร้อยห้าสิบแบบเหมาเหมาเลยนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบจ้ะไม่ขายแยกกระถางนะจ๊ะขายสี่กระถางสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า เป็น ชุดสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะ จ้ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะมีสี่สิบเก้าต้นกับอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะค้างคาวปีกเขียวสองราศีมังกรสองเราขายเหมาเหมากันไปในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้านะจ๊ะ อย่าลืมโปรโมชั่นของบาสคนมือบอนเขานะจ๊ะเพราะว่าบาสคนมือบอนเขามีออกมาคือใครซื้อครบสามร้อยบาทรับหนึ่งสิทธิ์รับหนึ่งคูปองนะจ๊ะเราจะม้วนคูปองใส่กระป๋องเอาไว้ ถ้าใครซื้อหกร้อยบาทได้สองคูปองนะจ๊ะ มันจะเพิ่มไปทีละสามร้อย สามร้อย เก้าร้อยบาทก็จะได้สามคูปองจ้ะทุก อี พี เราจะม้วนชื่อของท่านใส่กระป๋องแล้วเราจะไปจับฉลากกันตอนปีใหม่จ้ะจับกันให้เห็นเห็นเลยเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันสดๆเลยจ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูนะจ๊ะ ทั้งแบบหยาบกับแบบบดละเอียดใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ ก่อนจะจากกันไปแม่คนมือบอนก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบาสคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย